โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม
Okay.
Lucky Neko นะคุณผู้ชมเกมแมวนรกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเกมนี้โอ้โหแตกมาหลายรอบแล้วครับ มาวันนี้ขอลองมาย้ำอีกสักรอบนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม ก็คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม วันนี้ผมเอางบมา 4,600 นะคุณผู้ชม ลองซื้อเบ็ดน้อยๆไปเลยนะวันนี้ เอางบมาแค่ 4,000 นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน IVIP9 นะครับ ซื้อเบ็ดเท่าไหร่ดี40ดีกว่า มา 3,000 นะครับไม้นี้ ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคุณผู้ชมลุยเลย โอ้โหมา3ตัว โอ้โห มา5ตัวคุณผู้ชม มา ก็เรื่อยๆนะวันนี้ ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งอะไรนะ ลองดูนะลองซื้อสักไม้ถ้าไม่รอดนี่ผมเลิกเลยนะ โอ้โหแมวมันก็จะเพิ่มตัวคูณนะเกมนี้ ไปครับเหลืออีก10รอบอุ้ยแมวมา <coughs> ลุยต่อเลยโอ้ยซูชิมาครับผมโอ้ยเด้งมา10คูณ10คุณผู้ชมโอ้ย360มาเรื่อยๆเพื่อน เหลืออีก7รอบนะครับ โอ้โหแมวมาอีก2ตัวโอ้โหคูณ14มามึงมา เด้งไหมเพื่อน เด้งไปอุ้ยอะไรครับเนี่ยบวก10รอบเหรอโอ้โหมา4ตัวเฉยเลยว่ะ เฮ้ย โหรู้เรื่องไหมรอบนี้ กะจะเล่นขำๆมะเนี่ย แม่งมาอย่างนี้โหพอได้ลุ้นหน่อยคุณผู้ชม ยาวๆเลยคูณ20มาได้แมวมาด้วย คูณ22โอ้โห ยังไม่จบมายาวๆเลยคุณผู้ชม ยังไงวะ จะแจกก็แจกเลยนะไอแมวนรก มับเขาให้คูณ26เก็บตัวคูณมาก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าสักตัวนะรู้เรื่อง มา คูณ28แล้วครับ โอ้โหแมวมา2ตัวคูณ32ซูชิมาคุณรู้ดอกนี้เท่าไหร่วะดูดิดูดิดูดิโอ้โห7,344อะไรครับเนี่ยมายังไม่จบโอ้โห1,700คุณผู้ชม โอ้โหได้แมวมาอีกตัวหนึ่ง38ครับเนี่ยโอ้โหดอกนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยจังหวะนี้บอกแล้วโอ้โหเกือบหมื่น 9,700 เอ้ย9,072ดอกนี้คุณผู้ชม โอ้ซื้อมา 3,000 นะเนี่ย ยังเหลืออีก7รอบนะครับ มาซูชิมาเด้งมาเพื่อนโอ้โห1,800เด้งมาอีกโอ้โห รู้เรื่องครับดอกนี้มา รู้เรื่องรู้ราวเอ้าอีกตัวหนึ่งมาเปล่าเพื่อน จะลงก็ลงเลยโอ้โห นึกว่าแม่งจะมาเบิก10รอบ โห 2,356 นะครับ มา ไปต่อนะเหลืออีก5รอบคุณผู้ชม ผมบอกแล้วจังหวะนี้ผมได้เลิกเลยคุณผู้ชมโอ้โห ก้อนโตมาอีกแล้ว เจอแมวนรกไปนี่ทีรู้เรื่องครับผม กะว่าจะขำๆแล้วรอบนี้แม่งมา free spin ซ้ำเฉยเลยโอ้โหคูณ40คุณผู้ชม ยังเหลืออีก3รอบนะครับ คูณ40คูณไปดิ โอ้โห1,600คุณผู้ชม รู้เรื่องครับผม ดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย1,760ยังเหลืออีก2รอบนะครับ เจมาเท่าไหร่โอ้โห960คูณ40ดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย960ครับโหก้อนโตมาแล้วคุณผู้ชม โหนี่แค่เบ็ด40นะเนี่ย มารอบสุดท้าย โหซูชิมา ซูชิมา ได้แมวมาด้วยเอ้าได้เคต่อคูณ42โอ้โหจบสวยจริงเอ้ายังไม่จบเหรอเนี่ยยังไม่จบนะยังไม่จบโอ้โหจบแล้ว ได้เลิกของจริงคุณผู้ชมรอบนี้ 1,800เอ้ย1,968โหดูดีทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ยซื้อมา 3,000 โอ้โห1,842คุณผู้ชม โอ้โหเจอแมวนรกรอบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกันครับผมไปก่อนแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ